Week ที่ผ่านมาพลอยไปลุย Spartan Race ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยนะ ทั้งปีน ลุยวิ่ง และก็แน่นอนค่ะว่าไฮไลท์เลยก็คือการแบกกระสอบทรายแบบจุกๆแบบนี้ แต่หลังจบการแข่งขันค่ะ ไหล่ตึงมากๆเลยจนเกือบจะยกแขนไม่ได้ แบบนี้ต้องซ่อมร่างด่วน เลยมาที่ The Recover Clinic ปาร์คสีลมนะคะ ที่นี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องกายภาพสายลุยแบบพลอยก็เหมาะมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยฝังเข็ม ช่วยลดอาการตึงลึกถึงจุด ไม่ค่อยเจ็บนะคะ จี๊ดจี๊ดพอฝังเสร็จปุ๊บเนี่ยสบายมากๆเลย มีระบมบ้างเล็กน้อยแต่ก็เบาไหล่มากๆ เครื่องต่อมาเป็นเครื่องที่พลอยชอบมากๆก็คือคลื่นแม่เหล็ก PMS ค่ะ ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนลึกฟื้นฟูเร็วมากๆ สั่นเบาๆแต่ feel ดีสุดๆ ต่อด้วยการประคบเย็นช่วยลดอาการอักเสบ เย็นจริง เย็นลึกสดชื่นสุดๆ ทำครบเซตแล้วนะคะ ไหล่ก็หายตึงเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องทนเจ็บไม่เรื้อรังหายไวฟื้นเร็ว พร้อมลงแข่งสนามต่อได้อย่างมั่นใจ มากันได้ที่ The Recover Clinic นะคะ